สิบสอง ประเภทบุคคลนี้นะคะ สมควรที่จะได้รับสารเบต้ากลูแคนค่ะ เบต้ากลูแคนเนี่ยสามารถที่จะช่วยอะไรได้บ้าง แล้วใครควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคน ในคลิปนี้นะคะ แนะนำ สิบสอง ประเภทบุคคลที่ควรได้รับสารเบต้ากลูแคนมาฝากทุกคนไปติดตามชมกันนะคะว่าเราอยู่ใน สิบสอง ประเภทบุคคลนี้หรือเปล่านะคะ กลุ่มแรกเลยนะคะ ผู้ที่เป็นโรคมะเร็งทุกชนิดค่ะ ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งเกี่ยวกับทุกมะเร็งในร่างกายของเรา เพราะอะไร เพราะเบต้ากลูแคนคือสารอาหารสำหรับเม็ดเลือดขาว ซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีอายุ สามถึงเจ็ด วันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เม็ดเลือดขาวแข็งแรง เม็ดเลือดขาวจะทำงานตรงประสิทธิภาพ การทำงานตรงประสิทธิภาพคือการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งค่ะ เพราะโรคมะเร็งเนี่ยไม่ได้แปลว่าแข็งแรงแล้วจะไม่เป็นมะเร็งนะคะ คนแข็งแรงก็สามารถเป็นมะเร็งได้ สารเบต้ากลูแคนเป็นสารอาหารชนิดเดียวค่ะ ที่สามารถจะสื่อสารเข้าไปถึงระดับของยีนเม็ดเลือดขาวได้ อันนี้เป็นงานวิจัยที่มีมานานแล้วนะคะ ที่เขาพบว่าในผนังเซลล์ของเม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับสารที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนได้ การสื่อสารร่วมกันได้ตรงนี้มันเกิดจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่เขาไปพบว่าในผนังเซลล์ของเม็ดเลือดขาวมันจะซ่อนปุ่มที่สื่อสารกับสารเบต้ากลูแคน แต่ว่าต้องเป็นเบต้ากลูแคนที่มีโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก ดี ด้วยนะคะ ถึงจะมีการสื่อสารแล้วก็คลิกเข้าไปเพื่อที่จะเอาส่งสารอาหารไปแก้ไขในตัวของยีนเม็ดเลือดขาวที่ทำงานไม่ตรงระบบค่ะ ซึ่งเบต้ากลูแคนโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก ดี เนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง เพราะว่าในงานวิจัยเนี่ยเวลาที่เขาเขาเอาเบต้ากลูแคนใส่เข้าไปในเซลล์นะคะ เบต้ากลูแคนก็จะไปเก็บกินเซลล์ที่เป็นเซลล์ผิดปกติ โดยปกติร่างกายของเราเราเคยได้ยินว่าทุกคนมีโอกาสเป็นมะเร็งกันทั้งหมด ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันเกิดพิษในร่างกายของเราเนาะจนกระทั่งร่างกายไม่สามารถจะจัดการออกไปได้ มันก็จะกลายเป็นเซลล์กลายพันธุ์ ซึ่งหน้าที่ของเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับตัวเขมือบเซลล์ขยะอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะเก็บกินเซลล์ขยะที่มันจะเป็นการก่อเชื้อหรือว่าก่อพิษหรือว่าก่อปัญหาให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ติดเชื้อค่ะ กลุ่มผู้ที่ติดเชื้อได้ง่ายเนี่ยก็จะเกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยอ่อนแอนั่นเองค่ะ การติดเชื้อยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยนะคะโดนอะไรบาดนิดๆหน่อยๆก็มีการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดได้ง่าย หรือแม้แต่คนที่มีภาวะการดื้อยา ซึ่งคำว่าดื้อยาเนี่ยคือการที่ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยขาดประสิทธิภาพและภูมิคุ้มกันของร่างกายต่ำมากเนาะจนกระทั่งร่างกายไม่สามารถที่จะรับยาหรือรับพิษใดๆได้แล้วก็จะเกิดการดื้อยา เมื่อเกิดการดื้อยามันก็จะเกิดการติดเชื้อเกิดขึ้น ซึ่งการใช้สารเบต้ากลูแคนเนี่ยช่วยป้องกันสภาวะการพวกนี้ได้อย่างดีมากเลยค่ะ ประเภทที่สามนะคะสำหรับท่านที่มีไขมันคอเลสเตอรอลสูง สูงในที่นี้คือสูงผิดปกตินะคะ ซึ่งอย่างที่เนเคยกล่าวเนาะคอเลสเตอรอลเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ถ้ามันมีแบบไม่สมดุลคำว่าไม่สมดุลคือมีภาวะไตรกลีเซอไรด์ที่ สูงแล้วตัว แอล ดี แอล ก็สูงด้วย มันก็จะเชื่อมโยงของการที่เราจะมีภาวะที่เป็นไขมันหลอดเลือด เป็นหลอดเลือดอุดตันได้ ซึ่งหน้าที่จริงๆแล้วของสารเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้นะคะ เขาจะไปเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวที่ดีค่ะ แล้วเขาก็จะไปเก็บกินเซลล์ขยะอย่างที่เนบอกเนาะ เวลาที่เรากินอาหารแล้วเราไม่สามารถที่จะ มีกระบวนการจัดการ เซลล์ขยะได้ ตัวเบต้ากลูแคนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ช่วยเหลือในเรื่องของการไปกำจัดไขมันตัวที่ไม่ดีด้วยค่ะ กลุ่มบุคคลอีกประเภทหนึ่งที่ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคนนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบของภูมิคุ้มกันค่ะ โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบของภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมีอะไรบ้าง โรคที่หนึ่งเลยนะคะ ที่หลายๆคนรู้จักก็คือ เอช ไอ วี นะคะ เอช ไอ วี เนี่ยคือปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซึ่งมันก็จะมีภาวะที่เป็นไข้อ่อนๆนะ ยิ่งถ้าสมมุติว่าร่างกายเกิดการเอ่อเสียสมดุลเนาะ ร่างกายก็จะสามารถที่จะเกิดการเจ็บป่วยได้มากขึ้น เพราะเนื่องจากมันมีเชื้อไวรัส เอช ไอ วี อยู่ในร่างกายอยู่แล้วเนาะ การใช้สารเบต้ากลูแคนเนี่ยก็ไปสนับสนุนให้เม็ดเลือดขาวช่วยเหลือให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยสามารถที่จะอยู่เหนือไอตัว เอช ไอ วี ที่ฝังอยู่ในร่างกายได้นะคะ อันที่สองเลยก็คือโรคที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าภูมิต้านทานเนื้อเยื่อของตัวเอง ซึ่งภูมิต้านทานเนื้อเยื่อของตัวเองก็อย่างเช่นพวก เอส แอล อี เอส แอล ดี พวกรูมาตอยด์หรือว่าพวกเกี่ยวกับข้ออักเสบพวกนี้นะ อีกโรคหนึ่งที่เกี่ยวกับระบบของภูมิคุ้มกันมีปัญหาก็คือโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งนั่นเองค่ะ ซึ่งปลอกประสาทเสื่อมแข็งปลอกประสาทของเรานะคะ เส้นประสาทของเราก็จะมีเส้นประสาทแบบนี้ แล้วก็จะมีปลอกหุ้มอยู่นะคะ ซึ่งตัวปลอกตัวนี้เขามีการแข็งแล้วก็มีการมีปัญหาเนาะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเกิดปัญหาก็จึงทำให้การทำงานไม่ตรงตามระบบ และมันง่ายต่อการที่จะเกิดการติดเชื้อหรือว่าเกิดโรคต่างๆได้ การใช้สารเบต้ากลูแคนเข้าไปช่วยเหลือร่างกาย มันก็ช่วยสามารถที่จะ ลดเส้นทางของการที่จะเกิดโรคนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันในเรื่องของปลอกประสาทเสื่อมแข็ง หรือว่าปลอกประสาทอักเสบ หรือปลอกประสาทมีปัญหานั่นเองค่ะ อีกโรคหนึ่งก็คือโรคหืดหอบไข้ละอองฟางนะคะ โรคหืดโรคหอบไข้ละอองฟางมันเป็นยังไง คนที่แพ้ง่ายๆนะมีอาการแสบจมูก หรือบางคนเนี่ยแสบจมูกแล้วก็จะมีน้ำมูกไหลลงคอก็จะ ฮึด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 แบบนี้เขาเรียกว่าไข้ละอองฟางนะคะ อันนี้ก็คือจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันของผู้ที่มีปัญหาระบบภูมิคุ้มกันมีปัญหานะคะ มาดูอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่หลายคนคาดไม่ถึงว่าคนประเภทนี้ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคน อันนี้ประเภทที่ห้าแล้วเนาะคนประเภทที่ห้าก็คือคนที่ต้องการชะลอวัยชะลอที่จะไม่ทำให้ร่างกายของเราแก่เร็วนั่นเองค่ะ หลายๆคนเนี่ยมักไม่ทราบนะว่าสารเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นเหมือนวิตามินที่ทำให้ผิวพรรณดีค่ะ เพราะเวลากินเข้าไปเขาจะช่วยสนับสนุนผิวผมขนเล็บให้ถูกซ่อมสร้างแล้วก็เผยผิวใหม่ออกมา คนที่ทานเบต้ากลูแคนอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะสังเกตนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะมีการชะลอวัยแล้วก็หน้าเด็กลงเนาะซึ่งจริงๆแล้วในเบต้ากลูแคนเขาไปสนับสนุนการสร้างตัวอ่อนนะคะของเม็ดเลือดขาวนอกจากนี้เขาก็ยังไปช่วยสนับสนุนเรื่องของการทำให้ไขกระดูกเนี่ยไม่ฝ่อไม่มีปัญหาในผู้สูงวัยนะผู้สูงอายุเนี่ยเวลาที่อายุมากก็จะมีปัญหาที่ไขกระดูกฝ่อนะคะเวลาฝ่อก็คือขาดประสิทธิภาพหรือว่ามันเสื่อมนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วร่างกายเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สารอาหารเพื่อไปสนับสนุนไขกระดูกเพราะไขกระดูกเนี่ยเขาสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะเขาสร้างตรงนั้นขึ้นมาเนาะเราก็ต้องให้สารอาหารเขานะคะอันนี้ใครที่อยากจะ อ่อนเยาว์แล้วก็ชะลอความแก่ทานได้ทุกวันต่อเนื่องเลยค่ะเพราะว่านอกจากทานแล้วจะทำให้หน้าเด็กแล้วเนี่ยก็ยังได้ของแถมอย่างอื่นคือ ป้องกันโรคคือเขาเรียกว่าหยุดมะเร็งด้วยถ้าทานอย่างต่อเนื่องนะคะในงานวิจัยใน PubMed เนี่ยระบุชัดเจนว่าสารเบต้ากลูแคนช่วยลดเส้นทางของการเกิดการอักเสบเนาะลดเส้นทางของการเป็นมะเร็งได้ด้วยค่ะไม่ได้เพียงแต่อ่อนเยาว์อย่างเดียวนะอ่ะมาดูบุคคลประเภทที่หกนะคะบุคคลประเภทที่หกคือคนที่เจ็บออดๆแอดแอดเดี๋ยวก็ป่วยป่วยทุกวันเลยหรือว่าเด็กที่ไปโรงเรียนพอไปโรงเรียนอ่าคนอื่นเขาไม่เป็นหวัดกันแต่บางคนลูกหลานเราอายุสามขวบสี่ขวบห้าขวบไปโรงเรียนก็มีน้ำมูกติดมาแบบเนี้ยภูมิคุ้มกันอ่อนแอก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็จะป่วยง่ายนะคะบุคคลประเภทที่เจ็ดนะคะอ่าบุคคลประเภทนี้นะถามเนะมาเยอะมากเลยว่าคุณเนะ ฉายแสงคีโมเนี่ยจะสามารถที่จะทานเบต้ากลูแคนก่อนไปฉายแสงได้ไหมหรือว่ากำลังฉายแสงอยู่ฉายแสงไปแล้วต้องสามารถทานเบต้ากลูแคนได้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยสมควรจะใช้เบต้ากลูแคนร่วมไปกับการคีโมฉายแสงหรือแม้แต่ใช้ก่อนใช้ร่วมทางกันใช้ร่วมด้วยกันได้เลยค่ะซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่า สารอาหารหรือว่าวิตามินบางอย่างเนี่ยเขาไม่ให้เขาไม่ให้ทานก่อนที่จะไปผ่าตัดหรือไปทำอะไรพวกนี้มันก็ไม่ผิดเนาะแต่ว่าเผอิญว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยไม่ได้เป็นวิตามินนะคะไม่ได้ไปมีผลทำให้เลือดเนี่ยไหลมากผิดปกติอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเบต้ากลูแคนจัดเป็นสารอาหารที่ไปสนับสนุนกองกำลังหรือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายการไปคีโมการไปฉายแสงเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราจะต้องไปออกศึกนะทุกคนเพราะร่างกายเนี่ยจะต้องเจอสารเคมีแต่ว่าเป้าประสงค์ก็คือต้องการจะไปทำลายเชื้อเซลล์มะเร็งเนาะ แต่ทีนี้เราจะทำลายเชื้อเซลล์มะเร็งเนี่ยเราก็จะต้องเขาเรียกเตรียมพร้อมค่ะการใช้สารเบต้ากลูแคนร่วมทางเข้าไปด้วยหลายคนแล้วนะคะจะพูดกับเนว่าไม่เหนื่อยเลยไม่เพลียเลยเม็ดเลือดขาวก็ปกติเลือดก็ไม่จางลงด้วยมีอยู่หลาย case study มากที่ทำให้รู้สึกว่า การออกมาพูดเรื่องเบต้ากลูแคนเนี่ยมีประโยชน์กับหลายๆท่านมากอย่างตัวนี้นะคะก็จะมีญาติเนาะที่เขาเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะให้เขาใช้เบต้ากลูแคนแล้วเขาก็จะบอกว่าทำไมเขาไม่เหนื่อยเลยเกล็ดเลือดเขาก็ไม่ต่ำลงด้วยเขาก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตแล้วก็ช่วยเหลือร่างกายของเขาด้วยการทำมันจนจบจบคอร์สสรุปนะคะคนที่ฉายแสงคีโมหรือว่าจะไปผ่าตัดอะไรก็ตามทีใช้เบต้ากลูแคนร่วมเข้าไปด้วยจะทำให้สนับสนุนให้การรักษาเนี่ยดีเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะเขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาโรคได้อย่างดีมากเลยค่ะ บุคคลประเภทที่แปดนะคะที่ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคนก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจ โรคหัวใจแล้วทำไมทานเบต้ากลูแคนแล้วมันดีจริงๆแล้วอย่างที่เราทราบนะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยเป็นใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะคะเขาจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวที่ดีประการที่หนึ่ง เวลาที่ร่างกายเรามีจุลินทรีย์ตัวที่ดีเยอะๆมันก็ดีต่อร่างกายของเราเนาะประการที่สองเบต้ากลูแคนจะเป็นตัวเก็บกินขยะนะคะแล้วเขาไปช่วยลดไขมันตัวที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเวลาทานเบต้ากลูแคน สำหรับคนที่เป็นมีความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ยใช้แล้วก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยค่ะบุคคลประเภทที่เก้าที่ควรจะทานเบต้ากลูแคนก็คือผู้ป่วยโรคเบาหวานซึ่งโรคเบาหวานเนี่ยจัดอยู่ในโรคที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันมีปัญหาเนาะแต่ทีเนี้ยเอาให้ชัดเจนก็คือว่าเบาหวานเนี่ยคือภาวะที่มีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาทุกคนผู้ที่น้ำตาลในเลือดสูงคือผู้ที่มีภาวะการอักเสบอยู่ตลอดเวลาเมื่อเกิดการอักเสบจำไว้เลยว่ามันจะเกิดการก่อเชื้อเชื้อโรคเนี่ยจะเขาเรียกว่าได้ที่เนาะเวลาที่ร่างกายมีการอักเสบอ่อนๆแบบนี้นะคะ การใช้เบต้ากลูแคนข้อดีก็คือช่วยไปลดการอักเสบ สารเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปสนับสนุนให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยช่วยเก็บกินเซลล์ขยะเนาะช่วยลดการอักเสบคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะคะจะสังเกตเนาะว่าตัวเองจะเหนื่อยง่ายจะเพลียอะไรแบบนี้การใช้เบต้ากลูแคนจะช่วยลดอาการเหนื่อยอาการเพลียแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะกลุ่มคนประเภทที่สิบนะคะคือผู้ที่มีความไวต่อภูมิแพ้ ก็คือภูมิไวนั่นแหละเนาะภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยถ้าไวเกินก็ไม่ดีนะคะต่ำเกินก็ไม่ดีก็คือต้องทำงานตรงระบบเพราะว่าถ้ามันไวเกินมันก็อาจจะเกิด ปัญหากับร่างกายได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราทานเบต้ากลูแคนมันก็มีส่วนช่วยสนับสนุนหลายส่วนของร่างกายคนที่มีภาวะภูมิไวทานเบต้ากลูแคนเป็นสิ่งที่ดีนะคะซึ่งลูกชายนี้เนี่ยทานเบต้ากลูแคนแล้วเขาก็ดีขึ้นจากการที่เวลาเขาเจออะไรนิดอะไรหน่อยก็จะไวต่อกลิ่นต่อเวลาที่มันมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไอจามนะหรือว่ารู้สึก ต่อการแพ้ง่ายเจอฝุ่นเจออะไรก็จะแพ้ง่ายตอนนี้ก็มีเริ่มมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะบุคคลประเภทที่สิบเอ็ดที่ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคนก็คือกลุ่มผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคข้อกระดูกอักเสบนะคะซึ่งข้อกระดูกอักเสบเนี่ยให้จำเอาไว้ว่าทุกๆการอักเสบมันจะมีการติดเชื้อได้นะการได้รับสารเบต้ากลูแคนเขาไปช่วยลดปัญหาของการก่อเชื้อติดเชื้อแล้วข้อสำคัญ เบต้ากลูแคนสนับสนุนการสร้างเซลล์ไขกระดูก เพราะว่าในในเซลล์ไขกระดูกเนี่ยเขาต้องการที่จะได้รับสารอาหาร ถ้าเราสามารถทานได้อย่างต่อเนื่อง มันก็จะไปลดปัจจัยที่ทำให้เกิดการอักเสบอยู่ตลอดเวลาค่ะ และบุคคลประเภทสุดท้าย สำหรับคนที่ต้องการที่จะบำรุงร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ไม่ต้องรอให้ป่วย แต่เราติดการ์ดป้องกันการเกิดขึ้นของโรค เวลาเกิดโรคแล้วมันก็จะบาดเจ็บน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็น สิบสอง ประเภทบุคคลที่ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคน หลายๆท่านเนี่ยก็ทานเบต้ากลูแคนอยู่แล้ว บางท่านก็ยังไม่กล้ายังไม่ตัดสินใจ เพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะตรงกับประเภทที่ควรจะได้รับสารเบต้ากลูแคนหรือเปล่า ก็ลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจเบต้ากลูแคนสารสกัดจากธรรมชาติบริสุทธิ์ ก็สามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ